พอพี่นับ3 4ก็ปรบเลยนะ1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7เรารักสหกรณ์เฮ้ ไหม ได้ไหม ปรบมือความพร้อมสหกรณ์3 4เรารักสหกรณ์ โอเค เอากิ่งก้านใบก็ได้นะคะ โอ้โหเรามาใช้ยุคเก่าแล้วเราไม่ใช้โปรเจคเตอร์นะ สีน้ำเงินนี่นะมันร้องว่าไงนะ ทำไมมันยืดจังล่ะ ก้านตรงไหล่ ใบตรงเอวไม่มีเอวก็จับไว้ อ่ะกิ่งก้านใบ ช้าทำไง ช้าช้าดูขาดูขา ดูขาช้าช้า เดี๋ยว ฟังเปิ้ลทำช้าช้าสิขยับมาขยับมาเดี๋ยวพี่เปิ้ลทำช้าช้าให้ดูอ่ะช้าช้า ขอแรงแรงขอกิ่งเอาห่างๆกันหน่อยสิเฮ้ยขยับขยับห่างกัน กิ่งก้านก้านทำไงก้านตรงไหล่ ใบตรงเอวช้าช้าสิ ช้าช้า ลองช้า ยังขอแรงแรงขอแรงแรง ขอแรงแรง ทำอย่างพี่เปิ้ลถ้าทำได้อย่างพี่เปิ้ลนั่นคือรอบเดียวเข้าไปเลยนะ แต่ถ้าพี่ทำแค่นี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับ เพื่อนในห้องร้องดังๆอย่ายืดนะเอาจังหวะเร็วหน่อยนึงนะอ่ะ ถ้าพี่นับ4แล้วร้องเลยนะ กิ่งก้านใบ3 4กิ่งก้านใบช้าใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบช้าช้าใบ ฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆช้าช้ากิ่งก้านใบช้าช้ากิ่งก้านผ่านไหมผ่านไหม ผ่าน ขอมือให้เพื่อนหน่อยมีผู้หญิงไหมมีผู้หญิงไหม มาออกมาออกมา เข้าแถวยังไงดี
ตามไปเลยเรามากกว่าแล้ว
พี่ พวกพี่ขยับลงไปหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวให้เราพี่ก่อน เข้าแถวหน้ากระดานเลยเด็กๆมาสี่คนนี้มาหน้ากระดานเลย ไปเลยไปเลยเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดานเดินไปฝั่งนู้นนะครับ เดินไปฝั่งนู้นนะครับ
แอบถ่ายรูปไปพี่
ถ้าเป็นพิเศษนะถ้าเขาชะไม่พอใจเราก็ไม่ให้เข้านะ พร้อมยังคะข้างใน ข้างในพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง มีความสุขไหมโดนเพื่อนเพื่อนโดนแกล้ง โอ้รักกันจริงๆข้างนอกพร้อมหรือยังคะ ข้างนอกยังไม่พร้อม อ่ะจำ step ได้แล้วนะ
นิดกับนิดหน่อยนิด
กิ่งทำไงกิ่งทำไง กิ่งก้านใบ ชะ ชะชะ ใบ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 อยู่ตรงไหนใบใบใบ ใบ ใบ ก้าน กิ่งฝนตกทำไงฝนตก ฝนตกลงมา อย่างนั้นแหละ มา ข้างในพร้อมแล้วนะคะ กิ่งก้านใบ สามสี่ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งไม่เห็นชะเลยอ่ะ อาเงียบฟังข้าพเจ้า วัดถอนสมอพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว วัดถอนสมอกิ่งก้านใบสามสี่ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่ง ชะชะกิ่งก้านใบ อีกรอบนึงขอเร็วๆ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบ กิ่งก้านใบ ช้าไม่ทัน นั่งลงค่ะนั่งลงก็ยังจะน่ารัก ขยันขันแข็งเหมือนเดิมไหมคะ เหมือนเดิมเนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณครับ อ๋อ
นั่งเลย
3 4
เรารักสหกรณ์
ขอบคุณมากค่ะเจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ